เมียสุกีและก็ผู้จัดการมาเสรีนะคะ ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่พนมเปญค่ะชกมาแล้ว41ครั้งชนะ35ครั้งแพ้5ครั้งเสมอ1ครั้งล่าสุดนี้ชนะน็อกมวยไทยที่พนมเปญผู้ถอดมงคลก็คือเมียสุกีค่ะยกที่1ค่ะ
มวยทุกคู่วันนี้จะชกกัน3ยก
ค่ะ
ยกครับ
โอเคครับทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีทั้ง5ยกแล้วก็3ยกนะครับแต่ว่า3ยกเนี่ยเร็วคุณจะมาติดชึกติดตาตาตีไม่ได้เลยครับ ต้องใส่เลยเปิดมานี่หัวก่อนจากข้างล่างให้มันเครื่องร้อน
แม่แดงนี่จากประเทศไทยครับอาจารย์องอาจครับ
ศรีสะเกษแท้ๆของแท้ เฮ้ย โอ้โหกัมพูชานี่ไม่ธรรมดานะ
โอ้เขาเก่งเขาเก่งด้วยเขาเก่งด้วยเขาเก่งด้วย
ฮะ นี่แหละ มวยไทยครับ กัมพูชาก็ถือว่า เป็นขึ้นเยอะเก่งขึ้นเยอะในลักษณะของแม่ไม้มวยไทยนะครับโอ้ยยิงขวา อ้าวโอ้โหนี่ไม่รีรอเลยนะถ้ารอตั้งแต่บ่ายนี่รอนานแล้ว
เอ็มเสรีนี่เคยมาที่
ขึ้นมา
ฝั่งเรานี่2 ครั้งแล้วนะโอ้แล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ก็เก่งด้วยเก่งด้วย
ประทับใจดิ
กัมพูชารายนี้ถือว่าเก่งนะอาจารย์องอาจ
ครับอย่าหลวมนะอ้าว ต้องมี ไทยศรีสะเกษนี่ก็นักมวยเยอะนะ โอ้ยนักมวยดีๆดังๆไปชก ในกรุงเทพเวทีลุมพินีราชดำเนินเยอะเอาโดนตีอ่ะ
แกพยายามจิ้มลำตัวครับทางด้านของหิมเสรีน้ำเงินครับ มาดูครับไม่เขาไม่ธรรมดานะอาวุธมวยไทย
นี่แหละของดีกัมพูชาละเอามาดูเห็นไหมเล่า โอ้โหวันนี้ชาวกัมพูชาก็มาเชียร์เยอะเลยทีเดียว
บ้านพี่เมืองน้องนะคะ
ในเวทีนี้เป็นมีหลายร้อยคนนะความจุของเวทีนี่เป็นไงเนี่ยในฐานะเจ้าบ้าน
4,000 4,000 ตอนนี้
4,000 คนโอ้วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 3,000 นะเนี่ย
นี่ทีมงานที่เช็คบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณที่ 3,000 ต้นๆ
3,000 ต้นๆนะโอ้โหสุดยอด ไม่ธรรมดาเอา วิธีดูง่ายๆครับไทยแดงไทยน้ำเงินก็คือดูที่เอวนะครับ เพราะว่าเขาจะใส่กางเกงสีดำเหมือนกันต้องสังเกตให้ดี
นี่มีขอบกางเกงขอบกางเกง
โดน ที่ขอบกางเกง
แล้วก็นวมด้วย
ตึกสงามใกล้ละเอาโหนี่ช่องสงาม
โอ้โหกัมพูชารายนี้ไม่ธรรมดาครับดูหมัดขวาครับดูแข้งขวาอีกแล้วอาจารย์องอาจ
โอ้โหแหมนี่แกนี่โกรธมาจากไหนเนี่ย ไอ้
แล้วก็ทางฝั่งแดงของเรานี่เป็น นักชกที่อยู่อันดับต้นๆของชมรมสยามภาคอีสานด้วยนะ
โอ้โห เอาละนี่เป็นเวทีบันไดสู่ กรุงเทพมหานคร เมืองเรียกว่าใครไปมวยดีๆก็ต้องไปที่นั่นครับเวทีมาตรฐานลุมพินีราชดำเนิน แต่ทุกวันนี้ ไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นก็ดังได้นะขอให้ชกสนุกอาวุธดีๆ
หมดยกที่หนึ่งครับเอา
ครับทั้งจากอำเภอภูสิงห์ทั้งฝั่งโน้นเขาเรียกอะไรนะครับ ที่ช่องสงามนะครับด้านเขมร
ต้องสนาม
ค่ะ
น่าจะเป็นอลองเวง
อาลองเวงเมื่อกี้นายอำเภอมาด้วยนะครับ
จังหวัดอลองเวงนะครับ มาดู
ตามกันต่อเลยค่ะ
มาดูยกที่สองครับ
ยกที่สองนะครับ
ครับฝ่ายแดงหงเหินดาวเพชรลำพูน้ำเงินคือหิมเสรีจากกัมพูชา พระตาบองนะครับก็เป็นเมืองที่คนไทยได้ยินชื่อบ่อยๆ ยิงขวา รูปร่างหน้าตานี่ถ้าบอกแยกไม่ออกว่าไทยหรือกัมพูชา
ก็ต้องยอมรับว่าหน้าตาเหมือนกันนะอาจารย์องอาจนะ
<laughs> ก็เหมือนกับเป็นน้องๆพี่ๆน้องๆอะไรกันนะคือกันไม่เป็นไรครับบ้านพี่บ้าน เพื่อนบ้าน ยิง ไม่แทงโอ้โห เอาละมีเวลาให้คิดมีเวลาให้ตัดสินใจไม่มาก
นี่ยกสองนะครับคู่นี้แค่3ยกนะครับตามแบบฉบับของสง่าอาเซียนไปเอาจิ้มลำตัวอีกแล้วครับทางด้านของทีมเสรีวันนี้มาดุเหลือเกินครับ โอ้ยวันนี้มาดุเหลือเกินครับฮิมเสรีครับ
การให้คะแนนข้างล่างมีกิติชัยอุทุมยงยุทธเอาอุทัยโสแล้วก็เมธีเรืองเพ็งนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้มีแพทย์ประจำสนามนะครับคุณหมอสมบูรณ์ประจิมแล้วก็ผู้ช่วยนะครับคุณหมอบุญธรรม
ครับ
แสงแก้วนะครับแพทย์ประจำสนามสนามอาเซียนไฟโดนแล้วครับเข่าเมื่อสักครู่ทางด้านของหงเหินเอาออกฤทธิ์แล้วออกฤทธิ์แล้วเข่าหงเหิน
มา แกตีเข่าดีเหลือเกินโอ้โห มา หิมเสรีนะครับ จังหวะนี้ เข่าตีเวียงจากสะโพกมาเห็นชัดเจนแล้วก็ได้เนื้อได้น้ำกรรมการต้องเห็นน่ะ <laughs> เกี่ยวดำ
กรรมการตัวใหญ่ด้วยครับวันนี้กรรมการตัวใหญ่ด้วย
ต้องเห็นน่ะ คนให้คะแนนต้องเห็นโดนอีกแล้ว
ก็ต้องยอมรับคู่นี้นี่สนุกนะครับ
สนุกดิ
สนุก แม่โดยเฉพาะพี่น้องชาวอาหลองเวงกัมพูชาวันนี้มาเยอะด้วย
แล้วก็วันนี้สงามอาเซียนไฟก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วย
นี่ยกสองเลยครับยกสอง เกมนี่น่าจะสนุกนะครับ
ครับ อ้าว ดูท่าทางจะลอยๆไหมโดนเข้าไปเยอะ
โอ้แกทิมลำตัวตลอดนะฮิมเสรี
หงเหินจะปีกหักหรือเปล่าล่ะมาเสียวๆอยู่
นี่จากอำเภอวังหินนี่ครับ
ครับ
ลูกชายของคุณพ่อบรรจบ อ้าวโอ้ยเข่าอีกแล้วฮิมเสรี
โดนอีกแล้ว โดนอีกทีนึงเอา
อยู่ไหมอยู่ไหม ฮิมเสรีจัดหัวใจแล้ว
ไปออกอาการนี้เขาก็ได้ใจว่าง่าย
แม่แกมีสะดุ้งตลอดนะ
สะดุ้งดิ ไปช็อตหรือเปล่าบนเวที <laughs> ไม่รอดแล้วอย่างนี้กรรมการ กรรมการ
ต้องนับครับต้องนับครับ
ช่วย
มาดู
จะช่วยผ่อนคลายหรือว่าช่วยให้เจ็บเยอะก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตามกติกา
มา ครับต้องยอมรับประเทศไทยนะครับมาดู
ถูกต้อง
ยกสุดท้ายครับ โดนไปหนึ่งนับว่าจะแก้เกมยังไงแดงนี่หงเหินน้ำเงินฮิมเสรีนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้ให้การสนับสนุนสำหรับสงามอาเซียนไฟท์นะคะ ขอบคุณบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่าประเทศไทยจำกัดค่ะเลือกสุขภัณฑ์อย่างชาญฉลาดเลือกสุขภัณฑ์คริสติน่าค่ะขอบคุณบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดครบทุกความต้องการกับบ้านที่ดินและคอนโดคุณภาพดีคุ้มราคาจากแบมขอบคุณบริษัทเคโมคราฟจำกัดสินค้ามาตรฐานวิทยาการก้าวหน้าร่วมใจพัฒนาสากลเราทุกคนพร้อมใจให้บริการขอบคุณน้ำดื่มตราสยามน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ต้องน้ำดื่มตราสยามค่ะ
มาดูเกมยกสุดท้ายครับ หงเหินจะแก้สถานการณ์ยังไงครับ โดนไปหนึ่งนับครับเมื่อยกที่ผ่านมาครับ วันนี้ต้องยอมรับว่านักชกจากกัมพูชามาแกร่งจริงๆนะคุณจอยนะ
ใช่ค่ะ
นี่มาครบเครื่องเลยครับ
ทุกๆนัดทุกๆครั้งที่เห็นที่นี่นะคะ
แกเป็นนักชกที่พอออกอาวุธแล้วแกได้ใจอ่ะ แกได้ใจแฟนมวยที่มาเชียร์ด้วย
แล้วก็
ทางด้านของฮิมเสรีนะครับจากกัมพูชา
ทีมงานจากทางฝั่งกัมพูชาก็มาเยอะมากนะคะวันนี้
ดูครับยังต้องลุ้นครับมวยจากฝั่งประเทศไทยครับทางฝั่งหงเหินมุมแดงครับ ยังไม่กระเตื้องนะครับโดนไปหนึ่งนับ ดูแกจะเหนื่อยดูแกจะล้าไปด้วยนะทางด้านของไอ้เจ้าหงเหิน แต่ว่าทีมงานนี่ก็พยายามกระตุ้นให้กำลังใจครับ แต่ว่ายิมเสรีวันนี้แกมาดีด้วยนะ แกมาดีด้วยอ้าว นี่ครับ
ยกสุดท้าย
ประจักษ์เงางามครับกรรมการห้ามบนเวที
ในรูปแบบของสงามอาเซียนไฟท์3ยกนะคะ
โดนตรงไหนสะดุ้งตรงนั้นเลยครับทางหงเหิน ตัวนี้ฮิมเสรีอุ้ยแกมาแกร่งจริงๆเอาเข้าอีกแล้วครับฮิมเสรี คู่นี้น้ำหนัก51กิโลกรัมทั้งคู่นะครับมีการชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าด้วยนะคุณจอยนะ
ค่ะ ก็ถือว่านะคะ ทำหน้าที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็น นักชกจากไทยแล้วก็กัมพูชานะคะ
เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับในยกสุดท้ายครับ แต่ว่านักชกกัมพูชารายนี้ไม่มีถอยครับ เกมแกได้ใจแกเดินตลอดนะ ทั้งเข่าใน ถือว่าเป็นนักชกที่มีอาวุธ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครบเครื่องเลยครับทางด้านของยิมซีรีเอายกสุดท้ายจบเลยครับ
ฮิมเสรีนะครับจากกัมพูชานะครับ30-27 คะแนนก็ถือว่าเป็นชัยชนะอย่างเป็นเอกฉันท์แล้วก็เป็นไปตามสายตาแฟนมวยที่อยู่